อ่ะพี่น้องเอกพ่วงซิ่งนะ นี่มาเจอแพ็คคู่ครับพี่น้องแพ็คคู่ FORD แพ็คคู่นะคาดนา แพ็คคู่เลย คู่หูดูโอครับคู่หูดูโอ หลังจากกวานหลังจากไถเสร็จแล้วก็คาดนะ คาดให้ขี้ไถมันเรียบนะ คู่หูดูโอเลยวันนี้ FORD ตามตูดกันเนียนๆเลยนะพี่น้องนะ ตามตูดกันเนียนๆเลย หลังจากหว่านแล้วก็ต้องคาดนะ ขี้ไถไม่ค่อยสวยนะพี่น้องวันนี้ขี้ไถไม่ค่อยสวยนะ มาแล้วคันนี้มาแล้ว มาอยู่กับจานโอ๊ตนะ นี่จานโอ๊ต คาดนานะพี่น้อง อันนี้เป็นนาแถว ภาคกลางนะการทำนาแถวภาคกลาง เราก็จะคาดนานะพี่น้อง อยู่กับจานโอ๊ตเด้จานโอ๊ตครับจานโอ๊ตน่าจะเป็นเกียร์สามนะพี่น้องเกียร์สามนะ เกียร์สามคาดแบบ จวดๆเลยคาดแบบจวดๆเลย นี่เป็นการทำนาโซนโซนภาคกลางนะโซนภาคกลาง น่าจะเป็นเกียร์สามเนี่ยน่าจะเป็นเกียร์สามนะ แพ็คคู่เลยวันนี้อยู่แพ็คคู่ คู่หูดูโออะหูดูโอ อยู่กับ FORD นะ เราก็จะคาดอยู่กับการคาดนานะพี่น้อง คาดนี่น่าจะน่าจะทำใหม่ปีนี้มั้งเนี่ยทำท่าสีใหม่ๆนะ ทำท่าสีใหม่ๆนะพี่น้อง โอ้โหดูโอเลย FORD คาดเพื่อให้ขี้ไถมันแตกนะพี่น้อง ให้ขี้ไถแตกแล้วก็ให้ให้หญ้าที่แบบรากมันติดดินมันก็ได้ขาดมันก็ได้มันก็ได้ตายนะพี่น้องนะ นี่อยู่แพ็คคู่เลยพี่น้อง ฟอร์ด เป็นการทำนาแถวโซนภาคกลางนะ นครสวรรค์ นครสวรรค์นะพี่น้องนครสวรรค์ อยู่กับ FORD นะ FORD เยอะมากแถวนครสวรรค์เยอะมากครับ อยู่กับจานโอ๊ตนะ คาดนา <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่ เดี๋ยวก็ต้องดูหลังรถไถจะเหยียบเอา แงะก็ดูบ้าง ถ่ายคลิปก็ดูบ้างให้อย่ารถไถจะเหยียบตาย <laughs> มายัง ยังไม่มานะพี่น้องนะเอา ไปไหนเนี่ยข้ามข้าม เสร็จแล้วมั้ง สงสัยจะเสร็จแล้วนะ ข้ามฝั่งข้ามฝั่ง เอามาดูคันนี้ต่อนะพี่น้องนะ นี่คันนี้ก็ น่าจะเป็นหกพันหกนะ แพ็คคู่เลยอยู่แพ็คคู่เลย นี่ชายบ้านนานะชายบ้านนา คาดนาครับ ชายบ้านนาคาดนา ฟอร์ดสองลำเลยวันนี้ตั้งแต่จะเสร็จแล้วไปแล้วนะพี่น้องไปแล้วน่าจะน่าจะย้ายอันนะพี่น้อง เอาพี่น้องเสร็จแล้วนะ กำลังจะกลับบ้านฟอร์ด คันนี้น่าจะเปลี่ยนใบผานใหม่นะทำท่าใหญ่บึกบึน รถแถวโซน ภาคกลางนครสวรรค์ ผานน่าจะเป็นของสนอนะ ผานสนอจะมีจะมีพะเนี้ยพี่น้องมีมีมีคานข้างไงสนอ สนอสู้สู้ดินแข็งนะพี่น้องสนอเนี่ยสู้ดินแข็งของสนอแถวนี้จะฮิตสอสอ สอ สอกับสนอนะ สนอจะสู้ดินแข็งนะสอจะหว่านข้าวดีมาก สอจะไถหว่านข้าวไถแปรนะแต่สนอนี่ สู้ดินแข็งนะจกดินแข็งได้ได้ได้ ได้ได้ลึก ได้ลึกกว่า นี่อ่ะ พวก นครสวรรค์ มาดูยางนะนี่นี่ยางนะ ขอบสามสี่นะนี่ สามสี่เนี่ยเป็นยางสูง จะเป็นยางสูงนะ เป็นยางสูง ขอบสามสี่แถวนี้น่าจะเป็น สามสิบกับสามสี่นะ จะเป็นระบบชักข้างนะ เบานะระบบชักข้าง ระบบชักข้าง ไม่ใช่ power นะจะเป็นชักข้าง เบายางนี่น่าจะ เพิ่งเปลี่ยนปีนี้มั้งเนี่ย สินล้อรั่วด้วย นี่รถไถแถบโซนภาคกลางก็ ประมาณนี้นะน้อง ก็ ก็มีข้าวปังข้าวอะไรบ้าง นี่ข้าวปังเขาก็สวยจังเลยเนี่ย น่าจะท้องแล้วแหละ เจ็ดเจ็ดนะทีสามนะพี่น้องนี่ ทีสามรหัสเครื่องทีสามนะ นิวฮอลแลนด์ ปั๊มกลมนะ จะมีปั๊มกลมกับปั๊มเหลี่ยม นี่น่าจะเป็นปั๊มกลม สมบุกสมบันนะคันนี้ถ้า งานเยอะ <laughs> ฟอร์ด ฟอร์ดส่งเข้าประกวด ก็ประมาณนี้นะโซนนครสวรรค์ คูโบต้าสองสูบไงเนี่ย
อืมของถูก
เออ
อีที ใหญ่เลยนี่แต่ว่าไม่ได้เรื่อง
กี่แรงไง ฮะ
ดี
สิบสี่
อืม ใหญ่เลย ไปนอนหลายคืนแล้วชักเบื่อแล้ว
แปลงของเข้าตาผมก็ออกแล้วหมดออกแล้วอะ
เอ๊ะความกันจะไม่ออกนะ
ก่อนวานก่อนแก
หรือ
อืม อีทีสิบสี่แรง <laughs> คูโบต้าหาดูยาก
อืมยังทันสมัยนู้นไอ้นู้นมันจะหาดูยาก
ฮะ
อีอันที่บ้านอยู่นู้น ท้องนาตะเขียน
ทีนี้ก็หาดูยากเนี่ย
แต่บ้านเราไม่มีอะ ยังไม่มี
มันจะเป็นเครื่องเขาใช้อะไร
ก็ใช้ทั่วไปนี้เขาใช้ลิฟต์ ใช้แตนใช้แตน
โฟกลิฟต์
ใช้ลิฟต์ที่คอนโดไง เขาให้กูมั้ง แต่เมงไง มีเครื่องอยู่แล้วก็ดัง
คูโบต้าสิบสี่แรง คูโบต้าสองสูบนะพี่น้อง สองสูบ
อืม อืมมึงไม่เคยเห็นไง
เอาติดเลย
อืม มึงไม่เคยเห็นไอ้ทีท้องสุดนะ
อีทีสิบสี่แรงสองสูบ <laughs> อีทีสิบสี่แรงสองสูบพี่น้อง น้อยที่จะได้เห็นนะ ค่ายโคโบต้านะเนี่ยค่ายโคโบต้านะ นี่นะ ทำรถฉีดนะหนึ่งสูบสองสูบนะเนี่ยสองสูบ มีน้ำเข้านานะ มีน้ำเข้านา วิดน้ำเข้านานะ อีทีสองสูบ พี่น้องเคยเห็นไหม สิบสี่แรงสองสูบนะคูโบต้า เออ ที่ไหนนิยมผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่เนี่ย อ่ะ กลับบ้านแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ FORD มาเจอคูโบต้าสองสูบนะสองสูบวิดน้ำ ก็ มีอะไรที่เออคน ญี่ปุ่นนี่ก็ทำน่าจะมาจากญี่ปุ่น ทำอะไรที่แบบเราไม่เคยเห็นนะสองสูบคูโบต้า สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับ FORD กับคูโบต้าสองสูบนะสองสูบในเครื่องสูบน้ำนะพี่น้องสิบสี่แรง <laughs> ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ การทำนาโซนภาคกลาง แถวโซนภาคกลางนครสวรรค์ จะเป็นพวก FORD นะพวก FORD คูโบต้า ส่วนมากจะเป็นพวก FORD พวกคูโบต้านะพวกจอห์นเดียร์พวก แม็กซี่อะไรไม่มีนะพี่น้องหายากไม่มีเลยนะ ผมดูแล้วไม่มีครับพี่น้องฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องขอกด ฝากกดติดตามในช่องน้องใหม่ครับเอกพ่วงซิ่งนะพี่น้องนะ สวัสดีครับ